วันนี้ผมมีไมค์boya by mm วัน สองตัว ตัวหนึ่งเป็นของแท้และอีกตัวหนึ่งเป็นของก๊อป ผมโอลิบอยฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อย่างที่เราเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะ วันนี้เรามีไมค์ของแท้และของปลอมกัน โดยที่ผมซื้อไมค์ปลอมมานี่คือไม่ใช่ผมไม่รู้นะมันเป็นของปลอม แต่ที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าไอ้ขาตั้งตัวนี้ของไอ้ของแท้เนี่ยมันหัก โอเค ไหนๆเราก็ได้ไมค์ปลอมมาแล้ว เรามาดูข้อแตกต่างกันดีกว่า มา เดี๋ยวผมจะแกะตรงสายให้ดูก่อนเลย โอเค สายของไอ้ตัวของแท้นะ มันจะมีเขียนไปว่า ยาวๆอย่างนี้ว่าไมโครโฟนนะ โฟกัสดิกล้อง ส่วนของปลอมนี่มันก็จะเรียวๆเลย ไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ย ยาวๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็แยกกันได้ง่ายๆเลย แต่ว่าตอนอยู่ในออนไลน์นี่มันเนียนมากเลยนะ เนี่ยมันเอากล่องเนี่ยมาเนี่ย อันนี้คือกล่องของปลอมนะ เหมือนของแท้มาก ถ้าจำไม่ผิดของแท้มันจะมีวงกลมรอบไปคำว่าโบย่าอยู่ ก็ระวังระวังกันด้วยนะ ต่อมามาดูที่ตัวใหม่ฮะ อ่ะ อย่างที่บอกไปไอตัวขาวเนี่ยเป็นของปลอม ส่วนไอตัวดำเนี่ยของจริง โอ้ แต่ตัวไม้นี่มันคือแยกง่ายมากเลยนะ ก่อนอื่น ตรงขนตูดแมวนี่มันจะมีเขียนคำว่าโบย่าอยู่ เวลาซื้อก็ไปดูในรีวิวเอา ส่วนของปลอมนี่ก็จะเป็นแบบ เอ่อ ขนตูดแมวเพียวๆเลยนะ อืม ไม่มีอะไรเลย และสีก็จะซีดกว่าด้วย เนี่ย <laughs> แต่ไม่รู้ว่าทำไมผมชอบนี้มากกว่า มัน มันนิ่มดี โอเค มาดูในตัวไมค์กันบ้าง ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะ นี่ อันนี้เป็นของแท้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของก๊อป มาดูด้านในกันเลย อันนี้คือจุดสังเกตมาก ไมค์ของแท้ครับ ด้านในมันก็จะประมาณนี้ คือมันจะแบบ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ไปเลย มันจะไม่มีรูอะไร เนาะ แล้วมันเก็บเสียงดีมาก ตัวนี้ผมชอบมาก แต่ถ้าเป็นของก๊อปนะ นี่ โอ้ เนี่ย มันจะมีรูอยู่ห้ารูนะ แถมไอ้ ไอ้เหล็กตรงนี้มันอ่อนด้วย หลังจากที่เราเปรียบเทียบเจ้าสองตัวนี้กันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการเก็บเสียงของไมค์ปลอมกับไมค์แท้เนี่ยมันจะต่างกันขนาดไหน เออเดี๋ยวก่อนอื่นผมบอกราคาก่อนนะครับ ไมค์boya by mm วัน ตัวนี้นะ ของแท้เนี่ยผมซื้อมาในราคา ห้าร้อย บาท แพงมาก แต่ไอตัวเนี้ยผมได้มาราคา สองร้อยห้าสิบ รวมส่ง เห็นไหม ราคาต่างกันมากเลยนะ เพราะนั้นจุดสังเกตต่อไปก็คือราคา สวัสดีครับผมโอลิบอยฮะ เสียงที่ได้ยินตรง <laughs> คือคลิปนี้พูดผิดหนักมาก แบบลิ้นพันกันพูดที่อะไรผิดตลอด โอเค มาต่อ ผมโอลิบอยนะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี่ก็เป็นเสียงจาก Boya by mm1 ของแท้นะ ไม่ใช่ของก๊อป ตอนนี้ก็ไม่มีลมอะไรนะ ก็เสียงมันก็จะดีๆหน่อยนะ จะบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยมันตัดลมดีมาก แล้วแบบมันทำเสียงออกมาใสน่าน่าฟังมากอะบอกเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวของก๊อปดีกว่าว่ามันเสียงมันต่างกันยังไงนะ และเสียงที่ได้ยินอยู่นี่ก็คือเสียงของ Boya by mm1 ของก๊อปนะครับผม ไงเสียงต่างกันปะ โดยที่ผมได้ไปทดสอบมาตอนแรกนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ผมไปแบบอัดคลิปหน้าพัดลมแล้วเอาไมค์จ่อปากอะไรเงี้ย คือเจ้าตัวนี้มันกันเสียงไม่ดีเลย โอเค คุณภาพเสียงเป็นไงบ้างครับทุกคน อืม ประมาณนี้นะ อ่า และนี่คือเสียงจากไมค์ Boya by mm1 ของก๊อปนะครับผม โดยการที่ผมนั่งหน้าพัดลมแล้วก็พูดกับไมค์นะ โอเคครับ และนี่คือเสียงจากไมค์ Boya by mm1 ของแท้นะครับผม เสียงเป็นไงบ้างฮะ ตอนนี้ นี่คือหันหลังไมค์ให้พัดลมเลยนะ ครับแล้วอันนี้เราก็ทดสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ครับ คลิปของเราจบแล้ว แต่เราจะมายืดคลิปของเรากัน อะไร โอเค ตอนนี้เรามายืดคลิปของเรากันนะ เพราะว่ามีคนแซวผมหนักมาก แบบไอ้พี่เอพี่ควรจะทำคลิปให้มันยาวๆกว่านี้นะ คุยกับเพื่อนเพื่อนบอกเออไอ้แท็กมึงทำแต่คลิปสั้นๆให้กูดูทำไมมึงไม่ทำคลิปยาวๆบ้างวะ ถ้าเราจบตั้งแต่เมื่อกี้คลิป ผมว่ายังไงก็ไม่ถึงห้านาที เพราะฉะนั้นคลิปนี้เรามาพูดคุยท้ายคลิปกันดีกว่านะ โอเค คุยอะไรดี